มีความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองฝ่ายค้านนะคะที่มีการจัดเสวนาผ่านช่องทางไลฟ์สดหัวข้อถอดบทเรียนการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลค่ะก็ชี้นะคะว่าโควิด สิบเก้า ทำลายล้างสองมิติค่ะก็คือสุขภาพและเศรษฐกิจพร้อมกับจัดอันดับสามกลุ่มที่ต้องชื่นชมหนึ่งในนั้นก็คือรัฐบาลค่ะ
คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยก็ชี้ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์เพราะสามปัจจัยหลักนั่นก็คือความร่วมมือของคนไทยทั้งประเทศความสามารถและความเสียสละของบุคลากรสาธารณสุขไทยและความเข้มแข็งของระบบสาธารณสุขไทยแล้วก็ระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าค่ะ
เรียนเชิญคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับ
สาระสำคัญที่แกนนำพรรคเพื่อไทยเสวนาแลกเปลี่ยนความเห็นในหัวข้อถอดบทเรียนการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลโดยเชื่อว่าการรับมือที่เป็นผลสำเร็จระดับหนึ่งซึ่งสะท้อนผ่านตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เป็นศูนย์เกิดจากสามปัจจัยก็คือความร่วมมือของคนไทยคุณภาพบุคลากรสาธารณสุขไทยและระบบสาธารณสุข
ก็กราบเรียนขอบคุณ คุณหญิงสุดารัตน์อย่างยิ่งที่ได้ มาให้ เกียรติ มากล่าว อะไรเล็กๆน้อยๆในช่วงที่
ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ที่เข้มแข็งของไทย และชี้ว่าปัญหาจะน้อยกว่านี้นะคะถ้าบริหารจัดการหน้ากาก
และขออนุญาต
แล้วเราจะเอาบทเรียนนี้ไปทำยังไงขนาดว่า
อนามัยและชุดป้องกันการติดเชื้อได้
หลีกไม่พ้นจะต้องพูดว่าเขาล้มเหลวอะไรก็สำคัญ
วางมาตรการกักตัวผู้เดินทางมาจากต่างประเทศได้ประกาศมาตรการเยียวยาได้ชัดเจนและทั่วถึงกว่านี้
ตระหนักรู้ตื่นรู้เฝ้าระวังป้องกันตัวเอง เห็นภาพชัดเจนครับ
ล็อกดาวน์ประเทศได้เร็วกว่าที่ผ่านมาและควร
ไปอย่างรวดเร็วครับเวลาจะ
เอกรองนะครับ
คลายล็อกให้เร็วเพื่อปิดแผลทางเศรษฐกิจ
เป็นพระเอกก็จริงนะครับแต่ว่าขณะ
รวมถึงเร่งยกเลิกการประกาศใช้พรกฉุกเฉิน ช่วงหนึ่งแกนนำพรรคเพื่อไทยก็ชี้ว่าการใช้พรบควบคุมโรคติดต่อมีความเหมาะสมแล้วไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องประกาศใช้พรกฉุกเฉินทั่วประเทศเพราะเป็นยาแรงเกินไปก่อนจะชี้ว่าโควิด สิบเก้า ทำลายล้างในสองมิตินั่นก็คือทำลายสุขภาพและทำลายระบบเศรษฐกิจ ทั้งนี้ยังร่วมกันจัดอันดับความชื่นชมก็คือ หนึ่ง ต้องขอชื่นชมประชาชน สอง กลุ่มแพทย์พยาบาลและอสม และ สาม รัฐบาล ซึ่งอย่างน้อยก็ได้เซ็นคำสั่งต่างๆเพื่อรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้ ทั้งที่เกิดความขัดแย้ง ทั้งในพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคพลังประชารัฐ และจากนี้ไปจะเตรียมพร้อมพิจารณาอนุมัติพรกเงินกู้ สาม ฉบับให้เกิดความโปร่งใสที่สุด